สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักปลากัดทุกคนทุกท่านนะครับ ผมบักเด็จเด้อครับ วันนี้ ผมก็จะมา ดูนะครับลูกปลากัดนะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ ที่จากคลิปที่แล้วที่ว่าผมบอกว่าได้3คอกนะครับ ได้3คอกนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ จะมาดูกัน ว่าแต่ละคอกเนี่ยมันได้กี่ตัวกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในถังนี้นะครับ ผมก็เอาพ่อมันออกหมดแล้วนะครับ พ่อมันออกแล้ว จะมีได้1 2แล้วก็ตัวนู้นนะครับถังหนึ่ง ก็จะเป็นคอกพวกกาแล็กซี่นะครับ กับมาเบิลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะยก มาตั้งไว้เรียงไว้ก่อน โอเคครับ ผมก็ได้ยกออกมาแล้วนะครับ นี่คือ3คอกนะครับ ที่เพาะได้นะครับ มาดูกันครับ เอาอันนี้ก่อน นี่ไม้น้ำมันก็จะเป็น ใบเตยนะครับ ใบเตย ดูนี่ดูรากกัน ครับเอาใบเตยกัน ดู ราก เอาให้ลูกปลาหลบนะครับ อายุลูกปลาก็จะน่าจะเกือบเดือนแล้วนะครับ เนี่ย ผมก็จะเท ลงนะครับ เทลงเลย เท ฮะ หมดแล้ว ฉันก็เอาอยู่นี่นี่ไง อยู่ใต้ต้นไอ้อันนี้ มันอยู่ใต้ต้นอันนี้ โอ้ยฉันก็ถ่ายคลิปอยู่เธอก็ได้
มันไม่มีหรอกใต้ต้นไม้อะ
ดูกันหมดแล้ว นี่มาดูกันครับ
เออซื้อมา
ไม่ได้ซื้อ มาทำไมอ่ะ มองเห็นไหมเนี่ย ไม่เตะนั่นเต็มหมดเลย เอาอันนี้ออกกัน โอ้ จะได้กี่ตัวเนาะ ใบไม้ ผมว่าเอาลงนี่ก่อนเอาลงไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเลือกทีหลัง ได้กี่ตัวเนี่ย ได้กี่ตัวเนี่ย ดูนะ หมดแล้ว ผมเพาะปลาไม่รู้เลยครับได้น้อยมากเลยนะครับ ได้กี่ตัวพอนับ ของนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10ตัว 10ตัวพอดี พวกนี้ มาเลยข้อครับ มันถังเนี่ย เทผิดด้าน ทำมือเดียวครับ มือหนึ่งก็ถ่าย หมด เดี๋ยวผมจะเท คอกนี้ไปก่อนนะครับ มันจะได้นับได้นะครับ คอกนี้ใส่ ผมจะใส่ในกระมังเลยนะครับ เพราะผมเตรียมกระมังไว้แล้วนะครับนี่ ผมจะใส่น้ำเต็มอย่างนี้เลยนะครับนี่ เทลงไปก่อน แล้วก็มาดูคอกนะครับโอ้ย ตอนนี้จะได้เท่าไหร่ครับ วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะ เอาน้ำใส่ก่อน ไม่มีน้ำ ก็น้ำใส่ก่อน เอาไปมาก่อน คนนี้ได้เยอะอยู่ ทีนี้พอได้อยู่ครับของนี้ โหตัวนี้ นับยากครับนี่นับยากได้หลายตัวอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ตายก็มีเฮ้ย เดี๋ยวลองนับอยู่นะครับ2 4 6 8 10 12 14 8 20 22 24 26 8 30น่าจะเลย30นะครับคอกนี้ จะเลย30นะครับ ไปที่กัน คอกหนึ่ง คอกหนึ่งนะครับ ที่น้ำก่อน หมดหรือยัง หมดแล้ว นี่ กินตะไคร่เต็มเลย ฮึบ เอ้ย เฮ้ย กินตะไคร่ออกกัน ตะไคร่เขียว นี่ก็น่าจะได้เยอะอยู่ นะครับ ลองนับดู 2 4 6 8 10 4 16 18 20 22 6 28 30 32 34 36 38 40 นับคร่าวๆนะครับ นับประมาณ40กว่าตัวนะครับพวกนี้ มันก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกัน ผมจะใส่น้ำเยอะขนาดนี้นะครับ เต็มเลยนะครับ ปลามันน่าจะแข็งแรงแล้วนะครับ นี่ที่จ้ว เรียบร้อยครับ จริงๆแล้ว ไม่ต้องเอาไว้นานก็ได้นะครับ ในถังครับ เพราะถ้าเพาะเป็นไข่แล้ว เป็นลูกแล้ว ปลาแข็งแรงแล้วก็ แยกใส่กระมังได้นะครับ มันจะได้มีพื้นที่กว้างๆว่ายนะครับ แต่ของผมมัน ไม่มีเวลาครับ ก็เลยปล่อยให้มันอยู่ในถังเลย แบบนี้ครับ เพราะแบบนี้รอดมีเยอะนะครับ อย่าหาทำนะครับ นี่ครับ นี่ก็ยังไม่โตนะครับ ไม่โต นี่ กำลังจะลอก นี่ก็ ตื่น ก็กำลังจะลอกครับ โอเคครับ ก็ได้ประมาณ นี้นะครับ ได้รอดไม่เยอะนะครับ รอดไม่เยอะ โอเคครับ แต่ให้เพื่อนๆดูครับ ว่าเพาะลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าทำครับ <laughs> อันนี้ก็ได้มาใหม่ครับคอกหนึ่ง คอก multicolor นะครับนั่นแม่พ่อมันครับพ่อมันผมหลงครับหลง จะบอกว่าแม่ตลอดเลยครับ อันนี้พ่อมันพ่อเลี้ยงอยู่ นี่ครับปลาตัวเล็กๆนะครับ เล็กบนใบไม้ครับตัวเล็กๆเนี่ย นี่ครับตัวเล็กๆ บนใบไม้เนี่ยขยับแล้วขยับแล้วนะครับ จะลองให้แม่ไอ้พ่อมันเลี้ยงดูนะครับ มันจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรเยอะนะครับ ผมก็เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับ กำลังหัดเลี้ยง ทดลองเลี้ยงนะครับว่าสูตรไหนยังไง ได้ลูกเยอะอะไรนะครับผมก็ทดลอง อยู่นะครับ ยังเพาะไม่เก่งนะครับ <laughs> ถ้าใครครับ เพาะปลาแล้วได้ลูกปลาเยอะก็แนะนำได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ